Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. You turn so right, we're losing track of time.
สวัสดีครับพบกับช่อง Sleepingfish นะครับวันนี้เราอยู่กันที่ใต้สะพานซอย 15 นะครับสะพานซอย 15 นี่ก็ รอบที่แล้วมารู้สึกน้ำจะสูงมากครับตอนนี้เราก็ มาอยู่ กันช่วงที่น้ำมาลดลงแล้วนะครับ ก็ แล้วก็จะเห็นมีแบบฟองน้ำน้อยๆนะครับขึ้นตามชายฝั่งนะครับ ก็น่าจะมีปลาพวกปลาอยู่นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นปลานิลหรือพวกปลาเล็กๆนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาตกกันด้วยชุดสายหน้าทานาโกะนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะตกตามตลิ่งนี่แหละปลาน่าจะอยู่ตามขอบปูนเนี่ยครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปตกปลากันเลยครับไปเลย เราจะตกกันตรงนี้นะครับ มีฟองขึ้นอยู่ มาแล้วครับ โอ้ยปลาตะเพียนครับ ลากไปแล้ว เดี๋ยวเราค่อยๆเอาเข้ามาปลาตะเพียนนะครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่เดี๋ยวค่อยๆเลี้ยงมา เฮ้ครับ เป็นตะเพียนนะครับตะเพียนโอ้ยตะเพียนสั้นด้วยครับหรือว่าจะ จับเลี้ยงดีกว่านะครับนี่ครับตะเพียนสั้นนะครับ ของป่องเลยครับนี่ครับ short body ครับ short body ครับปลาตะเพียนโอเคครับ มาแล้วครับอุ้ย เรียบร้อยครับ ตะเพียน ตะเพียนนะครับ เปลี่ยนเป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับ เปลี่ยนเป็นเหยื่อไส้เดือน นะครับ โอเค ตรงนี้แหละ ปลาลากแล้ว ปลาลากแล้วครับ โอ้โหอันนี้ชุบ โอ้เป็นลูกปลานิลนะครับ ลูกปลานิลลูกปลานิล ลากแล้วครับลากแล้วครับโอ้โห เรียบร้อยครับดูที่ปลาลากนะครับปลามันลากก็ เราก็วัดสวนเลยนะครับสวยงามครับปลานิลเล็กครับ ไปแล้วครับนี่ ลูกปลานิลนะครับ จะสายลากแล้วก็เราก็สวนเลยนะครับ โอเคครับ ไม่รู้จะเจอตัวใหญ่หรือเปล่า เอา กินเบา อมอยู่กับที่เลย ก็สายแปลกๆมันพาไปเนี่ยครับเนี่ยมันอมอยู่กับที่เลย ค่อยๆว่ายไปด้วยความที่ชุดเล็กแล้วก็ มีความเบานะครับปลาไม่ระแวงเลยนะครับนี่ครับ เราไป นี่ กลางๆ ไวเกินไวเกินไวเกิน โอ้ยกลางน้ำครับเป็นใครไม่ได้นอกจากปลาตะเพียนนะครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ ปลาตะเพียนนะครับ สวยเอากลางน้ำเลยนะครับ โอ้ย นี่ครับ ปลาตะเพียนนะครับ โอเคครับ นี่โอ้โห นี่ครับเทียบกับทุ่นดูครับโอ้โหตัวเล็กมาก เทียบกับทุ่นนะครับ โอ้เดี๋ยวจะให้ดู นี่ครับ ตัวเล็กมากเลย ถ่ายรูปแป๊บครับ ลูกปลานิลนี่ครับ นี่ครับ ยังเล็กไป มันเล็กเกินไป เอาใหม่ครับ อุ้ย หนักมือครับวันนี้ ปลาตะเพียนนะครับ ขาดมาเลย ไปแล้วไปแล้ว ลูกปลานิลนะครับ ครับก็จบกันไปนะครับสำหรับคลิปตกทานาโกะบริเวณ ฝาย น้ำล้นใต้สะพานซอย15นะครับสาย3นะครับผมปลาที่ได้วันนี้ก็จะเป็นปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียนแล้วก็ลูกปลานิลนะครับ ก็ลูกปลานิลนี่เขาจะกินไส้เดือนนะครับส่วนปลาตะเพียนเนี่ยเขาจะกินในเหยื่อของญี่ปุ่นนะครับเหยื่อทานาโกะนะครับที่ว่า มันเกาะจับตัวในน้ำได้ดีครับผมนี่ครับนี่ผมเอาให้ดูนี่ครับปลาวันนี้นะครับ ปลาตะเพียนนะครับ ปลาตะเพียนปลานิลนะครับ ก็ไม่ค่อยเห็นนะครับนี่ครับอย่างนี้ นะครับผมโอเคแล้วเดี๋ยวเรามา ก็ประมาณ4 5 6 7โอ้เป็น10 <laughs> ส่วนมากจะเป็นลูกปลานิลนะครับ ที่มากินไส้เดือนนะครับ ผมไอ้ไส้เดือนที่ผมใช้ตกก็เป็นไส้เดือน AF นะครับ ผมจากฟาร์มผมเองนะครับ ก็คัดมาตกปลาโดยเฉพาะนะครับ ผมโอเคแล้วเดี๋ยว รบกวนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาปล่อยปลากันครับผม
Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it.
โอเคปล่อยปลากันครับ มีปลาแล้วกี่ตัวก็จริงๆอยากเลี้ยงมากเลยนะแต่ว่าให้เขาอยู่ตามธรรมชาติดีกว่าครับ
You mean
นี่เป็นปลา ตะเพียน short body ครับสวยสวยๆนะครับ
it. You're so right, we're losing track of time.
เอาไว้ให้ เขา อยู่คู่ธรรมชาติไปนะครับโอเคครับ
Buying things online, and it's not like we need them.
จะปล่อยไปดีกว่า เนี่ย
We don't need them.
ไปแล้วไปทางนี้ไปทางนู้น อ๋อลงไปข้างล่างถ้า งั้น
So can we just slow
กลับไปก่อน ปล่อยน้ำลึกๆดีกว่า อย่างนี้น่าจะสู้น้ำไม่ไหว โอเค
The only thing I do is lay here next to you.
เอาละครับ
We need to slow
เราไล่ปล่อยดีกว่า
down. Embrace the love we found. For you
เพียนนะครับ
and I were safe and sound.
เพียนนะครับสวยๆครับ สวยๆเลยไปแล้ว โอเคปลาตะเพียนนะครับต่อไป เอาปลาใหญ่ก่อนเดี๋ยวปลาเล็กตามไปทีเดียวนี่ครับ
And we just slow
ต่อไปเป็นบรรดาลูกปลานิลนะครับลูกปลานิลทั้งนั้นเลย
For you and I were safe and sound.
ไปแล้วครับ ไปแล้ว